เอาไม่จ้ะเมื่อกี้อินเทอร์เน็ตหลุด เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตหลุด เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตหลุดนะจ๊ะเอามาใหม่มาใหม่ อากาศดีนะคะวันนี้ที่นอร์เวย์ บ่ฮ้อน บ่ฮ้อนบ่ฝนบ่ตกมื้อนี้ อากาศดี เลยออกมาตัดหญ้านั่นหญ้ายาวไปแล้ว ขณะนี้นอร์เวย์บ่ายสองกว่านะจ๊ะ สองโมงกว่า บ่ายสองสี่โมงแลงก็จะไปทำงานต่อ ไป <laughs> หญ้ารกมากเลยฝนตกไม่ได้ตัด ยาวคือหรือเลยหญ้า ไอ้แหนทำไมไม่ใส่รองเท้าลูกมันเปียกนั่นมาม่าตัดหญ้า อะไร อร่อยไหม โอ้
อะไร
สดๆจากต้นเลยอะไรนะเขาเรียกลูกอะไร
Bringebær!
ลูกอะไรนะคะ
Bringebær!
ต้นหอมดูการ์ตูนอยู่ในในบ้าน ต้นหอมดูการ์ตูนอยู่ในบ้าน สดๆจากต้น อยู่เมืองไทยก็แพงอะเนาะอยู่นี่ขึ้นตาม ตามข้างรั้วข้างบ้าน หวานเจี๊ยบเลย อากาศที่นี่นะคะนอร์เวย์ครึ้มฝนครึ้มฝนแล้ว มืดฝนแล้วเมื่อกี้แดดออกอยู่ สวัสดีค่ะต้นหอมอยู่บ้าน ต้นหอมดูแต่การ์ตูน ไม่ออกมาเลย นู่นพี่ไอ้แหนออกมาแล้วพี่ไอ้แหน หญ้ามันรกแล้วมันยาวฝนมันตก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนอร์เวย์ ช่วยกันคนละไม้ละมือกับสามีหนู ตัดหญ้าก่อนออกจาก บ้านไปทำงานต่อเดี๋ยว เสียงมันดังหน่อยนะ ให้ยังเกิม โอ๊ยโอ๊ย พี่กึมเราหนุน พี่กึ่มทำโต๊ะให้เมีย ทำโต๊ะนั่งให้เมียอีกแล้ว อันนี้บรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ อากาศดีนะคะนอร์เวย์ไม่มีมลพิษ อากาศดี บายจัง บายดีพี่ดา ตัดหญ้าก่อนออกไปทำงานมันรก เดี๋ยวสี่โมงก็เข้างานอีกตอนนี้กำลังบ่ายสองกว่าที่นอร์เวย์ รกมากไม่มีเวลาทำเลยสวน ผลไม้ป่าเต็มเลยช่วงนี้อากาศร้อน หน้าร้อน เบื่อโทรศัพท์จังเลยมันชอบหมุน สต็อปก่อนนะคะเราเห็นของกิน ลูกไอ้นี้เห็นไหมต้นมัน หวานมากเลยลูกอะไรนะ บริงบายเหรอพนชบริงบาย ภาษานอร์เวย์บริงบายนะคะ บ้านเราเขาเรียกอะไรอ่ะ บ้านเราเขาเรียกอะไร หวานมากเลยดูแมลงด้วยก่อนจะกิน แมลงจะอยู่ข้างใน จับใส่ปากได้เลยนะคะนี่ธรรมชาติ อืมอร่อย อืมเปรี้ยว บางลูกยังไม่สุกเปรี้ยวนะ ตัดหญ้าต่อ ได้เหงื่อเลย เดินทางต่อ ออกกำลังกายไปในตัวนะคะตัดหญ้า การออกกำลังกายไปในตัว อากาศกำลังดีนะคะวันนี้ไม่หนาวไม่ร้อน ลมพัดเย็น ลมพัดเย็นๆ อีกฝั่งนี้เขาเรียกลูกอะไรไม่รู้เดี๋ยวมันจะมีให้ดู ลูกสีดำๆเดี๋ยวให้ดู สีดำๆกินได้เป็นลูกเอ่อผลไม้นอร์เวย์ช่วง ยูระบายบิงบายซุลบาย อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มันจะหวาน อืม วิตามิน สดๆจากต้น เยอะมากหลังป่า ป่าหลังบ้าน เข้าป่าหลังบ้าน อันนี้เป็นพุ่มเลยนะคะเห็นไหมน้อง อืมอืม อืมเต็มเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เต็มเลย นี่ อันนี้จะออกหวานๆเปรี้ยวๆอร่อยนะ หวานๆเปรี้ยวๆ อันนี้เขาเรียกลูกอะไรใครรู้บ้าง ซุ่นบายเหรอไม่ใช่ไหม มันจะมีหลายประเภท ซุ่นบายบริงบายยูบายยูบายสตรอเบอรี่ ไอ้นะ ต้องถามลูกสาวเด็กๆที่นี่เขารู้ เขาไปโรงเรียน แต่รสชาติหวานๆอมเปรี้ยวอร่อยมาก อืม สีก็จะติดมือมา ข้างหลังเป็นพวงเลยนะคะเต็มเลยนี่ในป่า เต็มเลยนะคะเนี่ย ดู จะเข้าหน้าหนาวแล้วหน้าหน้าฝนแล้ว ใบมันเริ่มผลิแล้ว อือหือเต็มเลยเนี่ย ดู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  ไม่มีเวลามาเก็บเลย ไม่มีเวลาเก็บเลยเอาไปปั่นก็ได้นะคะปั่นอร่อยมาก ทำน้ำปั่นสดๆกินเพื่อสุขภาพ เก็บใส่เอาไปปั่น ปั่นกินสดๆเพื่อสุขภาพ อืม หวานอมเปรี้ยว อร่อย ตัดหญ้าต่อค่ะ ทางนู้นก็จะเป็นภูเขาทะเลนะคะหน้าบ้าน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นภูเขาทะเล บรรยากาศดีนะคะที่นอร์เวย์อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ อากาศดีมาก ต้องตัดสองรอบนะคะหญ้าไม่งั้นไม่งั้นยาวเกินไป ฝนตก What? คะ What you do?
Mm.
Hva gjør du? Gru? Gum. Gum. Vet du heter gum?
Hva betyr det? Stygg eller feit eller et eller annet sånt nå?
Gum. ใครใครก็ได้ช่วยบอกแดนหน่อยว่ากึมบาปตีแปลว่าอะไร กึมแปลว่าอะไรคะกึม กึมแปลว่าปึกหรือโง่หรืออะไรซื่อบื้อ
Så er en gum, som du sier, så du er en svart jungelgris.
หมูดำมันบอกว่าเมียเป็นหมูดำ หมูดำก็สวยนะจ๊ะ ยาวมากเลยย่าไม่ค่อยได้ตัด รกมากหนุนกำลังเก็บบอกให้เอาไปทิ้งหนุนรถ ซากรถแม่งไม่รู้กี่คันหนุน <laughs> บอกมาเอาไปทิ้งมั่งก็ไม่เอาไป เต็มหมดบ้านหมดเมืองแล้ว หันกล้องชอบหันนะคะกล้อง หันเองประจำ ออกกำลังกาย สนามที่หน้าบ้านเยอะน่าจะทำเป็นร้านเนาะ เป็นแบบซุ้มยาดองซุ้มเหล้า ขายช่วงซัมเมอร์ สั้นสั้นสตาร์ สั้นสตาร์ชิล ทำเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเพิงออกมา ขายเหล้าขายเบียร์ตอนซัมเมอร์ ยาวมันเครื่องตัดหญ้าหมุนไม่ค่อยไปละ หญ้ามันยาวเกิน แล้วก็ตัดวนไปอย่างเงี้ย เป็นเมียฝรั่งก็ต้องทำงานนะคะ อยู่บ้านท่านไม่นิ่งดูดายนะครับ โอ้ยโอ้ย ใครบอกว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วสบายดูเอาค่ะ บ่สบายด้วยจ้า งอมืองอตีนอยู่ก็ไม่มีกินค่ะ อยู่เมืองนอก รอแต่ผัวเลี้ยงไม่ได้นะคะ ช่วยกันทำมาหากิน หญ้ายาวมาก โอ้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  ขึ้นเขาหนัก จัดสิเบิดแล้ว เดี๋ยวเฝ้าตัดก่อนเดี๋ยวไปเขางาน แค่นี้กันเด้อ เดี๋ยวจะไปทำงานต่อ รีบตัดให้เสร็จก่อน ต้องเข้าร้านก่อนบ่ายสี่โมง บ๊ายบาย